ซึ่งเพื่อความยุติธรรม อี พี นี้บอกทุกคนก่อนว่าเราจะจัดอันดับตามในแง่ของเทคโนโลยีการพัฒนาเครื่องบินรบนะ นี่จะเป็นหัวใจหลักของเราเลย และขีดความสามารถในการส่งออกสู่ต่างประเทศ และเรื่องสุดท้ายที่ตัดออกกันไม่ได้จริงๆนะครับผมมันต้องมาคู่กันเลยนั่นคือในเรื่องของขุมกำลังจำนวนอากาศยานที่แต่ละกองทัพนั้นมีอยู่ มันจำเป็นต้องเอาเข้ามาจริงๆนะ เพราะเรื่องของปริมาณถือว่าสำคัญมากๆ ตั้งแต่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งในวันนี้ใครจะได้เปรียบที่สุดในทวีปเอเชีย ผมจะพาทุกคนพบกับ สิบ อันดับกองทัพอากาศที่อันตรายที่สุดในทวีปเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า เปิดมาการที่ในอันดับที่ สิบ กับกองทัพสิงคโปร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพที่มีขนาดเล็กมากที่สุด แทบจะในเอเชียเลยก็ว่าได้มาในจำนวนอากาศยานเพียงแค่ สองร้อยสามสิบ ลำก็เท่านั้นเอง แต่ด้วยความที่สิงคโปร์นั้นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เรียกได้เลยว่ามีความใกล้ชิดกับสหรัฐอย่างมากๆ การโจมตีประเทศในอาหรับอย่างเช่นการต่อต้านภัยคุกคามจากกลุ่มกบฏฮูตีในปฏิบัติการ Prosperity Guardian ร่วมกับกองกำลังทหารของนานาชาติสนับสนุนความช่วยเหลือกับประเทศต่างๆในเอเชียทำให้การตอบสนองของสหรัฐถือว่าไปในทางบวกอย่างมากๆนะครับผม พวกเขาสามารถนำเข้าเทคโนโลยีในการฝึกนักบินและสร้างประสบการณ์ให้กับกองทัพอากาศได้อยู่ตลอดเวลา ด้วยการฝึกรบร่วมกัน แม้ในเวลานี้สิงคโปร์จะมีเพียงแค่เครื่องบิน เอฟ สิบหก และ เอฟ สิบห้า อยู่ในประจำการของพวกเขา แต่เชื่อว่าในอนาคตสิงคโปร์จะก้าวเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แบบสบายๆเลยนะ กับการสั่งซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เครื่องบินรบหลากหลายบทบาทยุคที่ห้ามากถึงกว่า ยี่สิบ ลำ และเครื่องบินรุ่นนี้จะขายให้กับเฉพาะประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐมากที่สุดเท่านั้น
Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
อันดับที่ เก้า เป็นของกาตาร์ ต้องบอกทุกคนเลยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยดูประเทศนี้เอาไว้อย่างมากๆเลยนะครับผม เพราะนี่เป็นกรณีศึกษาของประเทศที่ใช้เงินในการแก้ปัญหานะ เพราะปัจจุบันนี้แม้ทางกองทัพอากาศกาตาร์ทั้งภาพรวมว่าเขาจะมีอากาศยานประจำการอยู่ที่ตัวเลขน้อยมากๆนะ สองร้อยห้าสิบ ลำ แต่คลังของเครื่องบินรบถือว่ามีความโดดเด่นสูงกว่าที่ใครๆเห็นนะ เพราะกาตาร์เป็นที่ตั้งของฐานทัพอากาศสหรัฐในตอนออกกลางที่ใหญ่ที่สุดอย่างฐานทัพอากาศอันดูเดตบวกกับมีการฝึกซ้อมรบร่วมกันกับกองทัพนาโต้อยู่ตลอดเวลา และเป็นอีกหนึ่งประเทศที่สหรัฐไว้วางใจทำให้มีการนำเข้าเทคโนโลยีทางด้านการบินเข้ามาในประเทศอย่างทันสมัยได้หลากหลายรายการ และเครื่องบินรบของพวกเขา มีทั้งเครื่องบินดัสโซลาฟาวตัวท็อปจากค่ายของฝรั่งเศส และที่เป็นไฮไลท์เด่นมากๆนั่นก็คือ มีเครื่องบินรบที่แพงที่สุดในเรื่องของการใช้งานอยู่อีกหนึ่งลำนะครับผมอย่างยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นของสหภาพยุโรปร่วมกัน ปัจจุบันนี้เลยทำให้กาตาร์เป็นหนึ่งในสามของประเทศเอเชียเท่านั้นที่มีเครื่องบินรบลำดังกล่าวประจำการอยู่ในกองทัพ ส่วนลำสุดท้ายก็เป็นเครื่องบินรบ เอฟ สิบห้า ของสหรัฐได้เป็นเวอร์ชั่นใหม่อีกด้วย ซึ่งสาเหตุที่ช่วงหลังๆมานี้กาตาร์ปรับเปลี่ยนกองทัพอากาศให้ดีมากยิ่งขึ้นก็เนื่องมาจากในช่วงของปี สองพันสิบห้า ประเทศเจอสภาวะวิกฤตการณ์ทางด้านการทูตที่มีเหล่าประเทศในอาหรับรวมตัวกันแบนกาตาร์เนื่องมาจากถูกกล่าวหาว่าสนับสนุนกลุ่มภราดรภาพมุสลิมในการก่อการร้ายทั่วโลกเลยนะครับผมและมีความใกล้ชิดกับอิหร่านที่มากเกินไป แต่ปัจจุบันนี้สถานการณ์ก็กลับมาดีขึ้นแล้วล่ะนะ
I said I got this, none of this radio pop shit. I drop this, turning back the clock to rock shit. I cop it, said knock knock, I'm on this. I'm
อันดับที่ ห้า กองทัพไต้หวัน อันที่จริงแล้วไต้หวันก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ต่อสู้พัฒนาเทคโนโลยีทางการบินออกมาหลากหลายเวอร์ชันเหมือนกัน แต่อาจจะด้วยในแง่ของเทคโนโลยีและหน้าตาทางการบินที่มันเพียงพอ เฉพาะแค่ใช้ในกองทัพอากาศของพวกเขาเท่านั้น มันก็เลยอาจจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เป็นที่พูดถึงมากนัก รวมถึงการที่ต้องมาคานอำนาจกับจีน เอาตัวเองให้รอดไว้ก่อน นี่ก็อาจจะเป็นตัวฉุดเทคโนโลยีของไต้หวันก็ได้ หนำซ้ำสหรัฐยังมีการเซ็นสัญญากับจีนในการตัดความสัมพันธ์ ขยายเทคโนโลยีให้กับไต้หวันด้วยและด้วยความที่สหรัฐเกรงว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์กับจีนที่มากเกินไปพวกเขามักจะปฏิบัติตามแผนสัญญาดังกล่าว แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของประธานาธิบดีผู้นำของสหรัฐด้วยแต่ละคนนะครับผม แต่อย่างนั้นก็มองข้ามไม่ได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่สหรัฐช่วยเหลือทางด้านการเงินและเทคโนโลยีมาโดยตลอด ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยในรายชื่อของความช่วยเหลืออิสราเอลยูเครนรองลงมาก็เป็นไต้หวันนี่แหละนะที่ได้เงินจากสหรัฐไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและทำให้เทคโนโลยีในแง่ของการ support อย่างเช่นการฝึกนักบิน การฝึกซ้อมรบ การช่วยเหลือทางด้านเทคโนโลยีการตรวจจับ ระบบซอฟต์แวร์ทางด้านการบินไต้หวันถือว่าก้าวหน้าไม่ใช่น้อย โดยปัจจุบันนี้พวกเขามีอากาศยานอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบ ลำ มีเครื่องบินรบสุดทันสมัยที่สุดคือ เอฟ สิบหก รุ่น Viper หนึ่งในตระกูลของ เอฟ สิบหก เวอร์ชันที่ดีที่สุด และพวกเขาก็ยังมีเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นมาเองอย่างเครื่องบินชิงกัวตั้งแต่ยุค เก้าสิบ จำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ลำ ซึ่งมีความสามารถติดอาวุธจากค่ายของสหรัฐ และก็อาวุธจากค่ายของภายในประเทศไต้หวันเองได้ ซึ่งหากเรามาดูในแง่ของผลิตภัณฑ์เครื่องบินรบย้ำนะแค่เครื่องบินรบเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ากองทัพไต้หวันก็ค่อนข้างจะเป็นอีกหนึ่งกองทัพที่มีความเก่าแก่นะครับผม อันดับที่ เจ็ด กองทัพซาอุดิอาระเบีย ปัจจุบันยังได้รับตำแหน่งให้เป็นประเทศที่มีกองทัพอากาศใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลางอีกด้วยนะ และก็ต้องบอกไว้เลยว่าด้วยความที่ซาอุมีการใช้จ่ายงบประมาณทางการทหารสูงเป็นอันดับต้นๆในเอเชีย พูดง่ายๆคือเป็นประเทศที่รวย บวกกับการได้รับการสนับสนุนทางด้านการทหารจากทางฝั่งของสหรัฐและยุโรป และยังมีการฝึกฝนร่วมกับพันธมิตรอยู่ตลอดเวลา และมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการต่อต้านกองกำลังรัฐอิสลามหรือไอซิสร่วมกับสหรัฐทำให้ซาอุดิอาระเบียนำเข้าเทคโนโลยีทางด้านการบินจากประเทศที่มีเทคโนโลยีสูงๆเข้ามาอย่างมากมาย โดยปัจจุบันนี้ซาอุดิอาระเบียมีเครื่องบินรบยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นประจำการอยู่มากถึง เจ็ดสิบเอ็ด ลำเลยนะ รองลงมาก็เป็นเครื่องบินรบจากค่ายของสหรัฐอย่าง เอฟ สิบห้า Strike Eagle ที่มีจำนวนมากกว่า สองร้อยสามสิบ ลำ เป็นจำนวนที่มหาศาลเหลือเกินนะครับผมจากจำนวนอากาศยานทั้งหมดของพวกเขาคือ เก้าร้อยยี่สิบ ลำ และบวกกับซาอุมีโครงการที่มีชื่อว่า Saudi Vision สองพันสามสิบ ที่พวกเขาต้องการจะนำพาประเทศให้เป็น center ศูนย์ซ่อมแซมบำรุงเครื่องบินรบและสนับสนุนการผลิตอะไหล่การซ่อมแซมสู่ต่างประเทศ การพัฒนาร่วมนี้ทำให้ซาอุดิอาระเบีย ถือว่ามีความแข็งแกร่งภายในเรื่องของเทคโนโลยีความสามารถของเครื่องบินรบ และโดยเฉพาะกับเรื่องของการเงินอย่างดูดีมากๆในเอเชีย อันดับที่ หก กองทัพปากีสถาน ซึ่งต้องบอกทุกคนเลยว่าปากีสถานปัจจุบันพวกเขาถูกยกย่องจากชาติตะวันตกว่าเป็นกองทัพที่มีประสิทธิภาพ และขีดความสามารถทางด้านการรบที่ดีมากที่สุดอีกหนึ่งประเทศในเอเชียนะครับผม เพราะว่ากองทัพปากีสถานนั้น รู้ดีว่าความขัดแย้งกับอินเดียสามารถเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันในดินแดนของแคชเมียร์ บวกกับความสัมพันธ์ที่กระท่อนกระแท่นกับอินเดียมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาทำให้นักบินของปากีสถานได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น และมีประสบการณ์รบจริงมาแล้วอยู่บางส่วนทำให้ปากีสถานนั้นเอาตัวรอดด้วยการเชื่อมความสัมพันธ์กับจีนพัฒนาเทคโนโลยีหลากหลายรายการมากๆ ทางการสร้างเครื่องบินขึ้นมาเป็นของตนเองอย่าง เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder เครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่ขึ้นชื่อว่ามีราคาถูกที่สุดในโลก และค้ำยันมาด้วยเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก Fighting Falcon โดยทางภาพรวมของปากีสถานนั้น มีอากาศยานรวมกันมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ลำ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผม จำนวนนี้เนี่ยทำให้ปากีสถานเป็นกองทัพอันดับที่ เจ็ด ของโลกที่มีอากาศยานอยู่มากที่สุด และเป็นอันดับที่ ห้า ในเอเชีย และด้วยเหตุผลที่กล่าวมานี้ทำให้อุตสาหกรรมทางด้านการบินของปากีสถานมีความสามารถทั้งการเป็นศูนย์การผลิตและซ่อมแซมบำรุงอากาศยานที่ใหญ่อย่างมากๆ และหนำซ้ำปากีสถานรู้ดีว่าอินเดียมีอากาศยานรบและความสามารถมากกว่าพวกเขา เพราะเขาจะมีการผลิตอากาศยานไร้คนขับ ขีปนาวุธโจมตีอย่างเช่นไฟส์ที่มีระยะในการโจมตีดูดีมากๆเลยนะถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร พอๆกับแอมแรมของสหรัฐเลย และระเบิดทิ้งบอมทั้งนำวิถีและหลบเรดาร์แบบร่อน ทำการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อมาต่อกรต้านทานอำนาจกับอินเดีย อันดับที่ ห้า ได้ครองแชมป์ไปเป็นของกองทัพอากาศอินเดียนะครับผม ซึ่งส่วนตัวเนี่ยมองว่ากองทัพอากาศอินเดียณเวลาปัจจุบันนี้ความทันสมัยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับกลางใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ ไม่ได้ดูดีมาก เมื่อเปรียบเทียบกับทางฝั่งของจีน หรือเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเลยด้วยซ้ำไป เพราะเครื่องบินรบที่ดีที่สุดของอินเดียในเวลาปัจจุบันนี้ ยังถูกจับจ้องไปที่เครื่องบินรบจากค่ายของฝรั่งเศสอยู่เลยนะ อย่างดัสโซลาฟาวที่มีประจำการอยู่ในกองทัพพวกเขาเนี่ยมากถึงกว่า สามสิบ ลำแม้ปัจจุบันนี้อินเดียจะสามารถผลิตเครื่องบินรบใช้งานได้เองอย่างซูสามสิบแต่นั่นก็คือเมื่อยุค สิบ ปีที่แล้ว ความทันสมัยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เก่าและแม้อินเดียจะพยายามพัฒนาตัวเองให้สร้างเครื่องบินรบขึ้นมาลำแรกภายในประเทศอย่าง เอส เอ แอล Tejas มันก็ถือว่าเป็นเครื่องบินขนาดเล็กอยู่เลยนะครับผมศักยภาพทางด้านการรบไม่ได้ดูดีเท่าที่ควร ตัวเลขโดยรวมในการบรรจุอาวุธเนี่ยทำได้เพียงแค่ เจ็ด ตัน ทั้งๆที่ยังไม่ได้รวมน้ำมัน ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน้อยสักนิดหน่อยนะสำหรับการรบในท้องฟ้าในยุคนี้ ซึ่งปัจจุบันกองทัพอากาศอินเดีย มีอากาศยานรวมกันมากกว่า สองพันสองร้อยสามสิบ ลำ ซึ่งถือมีความแข็งแกร่งเป็นอันดับที่ สอง ในเอเชีย โดยส่วนมากแล้วอากาศยานอินเดีย มันจะหนักไปที่พวกเฮลิคอปเตอร์นะที่มีจำนวนมากกว่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า ลำ ในขณะที่เครื่องบินขับไล่ของอินเดียมีเพียงแค่ สามร้อยแปดสิบห้า ลำ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แตกต่างนะครับผมพอสมควรเลย ส่วนในเรื่องของความสามารถจากขีปนาวุธอันนี้ส่วนตัวก็ให้มาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ เพราะอินเดียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ใช้ขีปนาวุธมาจากหลากหลายที่มากๆ สหรัฐก็นำเข้าได้รัสเซียอิสราเอลหรือในประเทศในยุโรปอินเดียก็สามารถนำเข้ามาใช้งานได้หมดทุกรูปแบบหนำซ้ำยังมีขีปนาวุธที่พัฒนาขึ้นมาได้ร่วมกับอิสราเอลและรัสเซีย ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นจุดแข็งของอินเดียได้เหมือนกัน
Monday morning, head to ceiling, stuck at floor staring at the ceiling. It's so plain and ordinary. Last place on earth where we want.
อันดับที่ สี่ คือกองทัพอิสราเอลแน่นอนเลยว่าไม่มีใครปฏิเสธความร้อนแรงของอิสราเอลในช่วงเวลานี้อย่างแน่ๆนะครับผม โดยปัจจุบันนี้อิสราเอลมีเครื่องบินในคอลเลกชันรบเนี่ยน้อยมากๆนะเพียงแค่ สาม รุ่นเท่านั้น เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก และตัวท็อปอย่าง เอฟ สามสิบห้า แล้วก็จบเลย แต่ความพิเศษของอิสราเอลนั่นคือ เอฟ สามสิบห้า ของพวกเขา ถือเป็นประเทศหนึ่งในสามของประเทศในเอเชียเท่านั้นที่มีเครื่องบินรบล่องหนหายตัวตัวร้ายของสหรัฐอยู่ในมือ และกองทัพอากาศอิสราเอลยังถือว่ามีกองทัพอากาศยานรวมกันทั้งสามเหล่าทัพเนี่ยน้อยมากๆอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ หกร้อยสิบ ลำเท่านั้นเอง แต่ในเรื่องของเทคโนโลยีถือว่าดูดีสุดๆนะครับผม เพราะอย่าลืมว่าเวอร์ชันเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ในมือของอิสราเอลนั้นไม่เหมือนใครเลย อิสราเอลพวกเขาไว้ใจฝีมือการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการตรวจจับของพวกเขาอย่างมากๆนะ ถึงขั้นที่ว่าในรุ่น เอฟ สามสิบห้า อาร์ เดีย พวกเขามีการถอดระบบการตรวจจับของสหรัฐบางอย่างออกไป และใช้เทคโนโลยีของตนเองเอาไว้ รวมถึงการติดคลังขีปนาวุธของพวกเขาไปอีก สาม รายการ อย่างเช่นขีปนาวุธไพทอน ห้า ขีปนาวุธเดอร์บี้ และขีปนาวุธสไป ซึ่งปัจจุบันนี้ เอฟ สามสิบห้า ก็มีอยู่ในมือของอิสราเอลจำนวนมากถึงกว่า สามสิบแปด ลำ และในอดีตอิสราเอลก็ยังเคยผลิตเครื่องบินรบอย่าง เอฟ ยี่สิบเอ็ด เอ ไอ เอ Field ด้วยในยุค เจ็ดสิบ ทำให้อย่างนั้นแม้อิสราเอลจะไม่สามารถผลิตอากาศยานในเวลาปัจจุบันนี้ได้แต่ด้วยเทคโนโลยีการส่งออก ส่วนประกอบอย่างเช่นขีปนาวุธต่อสู้ทางอากาศและระบบเทคโนโลยีการตรวจจับด้วยเรดาร์รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ถือว่าดูดีกว่าคู่แข่งอย่างมากๆนะครับผมปัจจุบันนี้หลายประเทศทั้งในยุโรปและสหรัฐหรือเอเชียบ้านเราหรือแม้กระทั่งคนไทยเราเองต่างหันหน้าแสดงตัวเข้าไปจับมือกับอิสราเอลในการพัฒนาเทคโนโลยีด้วย ตรงนี้เองมันเลยจะเป็นข้อแตกต่างของอิสราเอลนะ แต่หากเรามองในอีกประเด็นหนึ่งคืออยากจะให้อิสราเอลเนี่ยได้คะแนนทางด้านประสบการณ์รบไปอย่างมากๆเลยนะครับผมซึ่งมันจะได้เต็มร้อยเลยนะจากการที่กล้าไปถล่มอิหร่านถึงยังกรุงเตหะรานและบินไปไกลกว่า สองพัน กิโลเมตรไปทิ้งระเบิดที่ประเทศเยเมนทำให้ฝีมือในการทำการรบของอิสราเอลถือว่าดูดีสุดๆและเป็นประเทศที่อันตรายมากๆและอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นประเทศที่ไม่ได้มีเครื่องบินรบเยอะเหมือนหลายๆประเทศในเอเชียแต่ก็ยังสร้างพิษภัยให้กับประเทศคู่แข่งได้มากถึงกว่า ห้า ประเทศไปพร้อมๆกันนี่จึงถือว่าเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจและสร้างความแตกต่างได้อย่างมากๆนะครับผมบอกบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าการมีเทคโนโลยีเหนือกว่าคู่แข่งนั้นดียังไง อันดับที่ สาม กองทัพญี่ปุ่น และก็ต้องบอกเลยว่าแม้ญี่ปุ่นนั้นจะไม่มีการส่งออกเครื่องบินรบเหมือนดังประเทศข้างเคียงอย่างเช่นเกาหลีใต้และจีน แต่การหลอมรวมเทคโนโลยีทั้งจากไม่ว่าจะเป็นการสะสมด้วยการสั่งซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ไว้ในคลังมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ อดีตเคยพัฒนาเครื่องบิน Mitsubishi เอฟ สอง ที่ลอกแบบมาจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของสหรัฐ แต่ก็ยังใช้เทคโนโลยีทั้งการออกคำสั่งและอาวุธอย่างขีปนาวุธต่อสู้ทางอากาศตระกูล เอ เอ เอ็ม ที่มีระยะในการโจมตีไกลสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และระเบิดทิ้งบอมตระกูล เอ เอส เอ็ม หรือ ไทป์ เก้าสิบสาม ที่พัฒนาขึ้นมาเองภายในประเทศเป็นจำนวนมากและปัจจุบันญี่ปุ่นยังมีโครงการผลิตเครื่องบินรุ่นใหม่ยุคที่ ห้า เป็นเครื่องบินสเตลท์ด้วยนะครับผมอย่าง Mitsubishi เอ็กซ์ สอง ชินชิน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่บ่งบอกความสามารถของญี่ปุ่นได้อย่างมากๆในเวลานี้ และบวกกับความช่วยเหลือของสหรัฐในหลายๆด้านญี่ปุ่นจึงถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งกองทัพที่มีความทันสมัยไม่ได้เป็นสองรองใครในเอเชียเลยกับจำนวนอากาศยานในทุกเหล่าทัพมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ลำ และอันดับที่สองกองทัพเกาหลีใต้มาพร้อมกับจำนวนอากาศยาน หนึ่งพันหกร้อย ลำหนึ่งในประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีความทรงพลังมากที่สุดในเอเชียโดยปัจจุบันนี้ความทันสมัยของกองทัพเกาหลีใต้พวกเขามีเครื่องบินรบล่องหน เอฟ สามสิบห้า Lightning ประจำการอยู่มากถึงกว่า สี่สิบ ลำเลยทีเดียวนะแถมยังมีโครงการพัฒนาเครื่องบินรบ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด บูลแมที่ระบุว่าเป็นเครื่องบินรบยุคที่ห้าร่วมกับอินโดนีเซียโดยระบุว่าจะพึ่งพาตนเองโดยการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศให้น้อยที่สุดซึ่งก่อนหน้านี้ความสำเร็จของเกาหลีใต้คือการส่งออกเครื่องบินรบ ที ห้าสิบ Golden Eagle ที่เป็นเครื่องบินที่ใช้ได้ทั้งความสามารถโจมตีบนภาคพื้นดินและเป็นเครื่องบินฝึกนักบินอันมีการส่งออกสู่ต่างประเทศไปมากกว่าหนึ่งร้อยลำและด้วยความที่เกาหลีใต้เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุดกับสหรัฐในภูมิภาคเอเชียอีกหนึ่งประเทศอุปกรณ์ทางด้านการบินทั้งอาวุธเครื่องฝึกนักบินเทคโนโลยีในการตรวจจับและสื่อสารทำให้เกาหลีใต้ได้รับอานิสงส์ตรงนี้มาเต็มๆภายใต้ความช่วยเหลือจากสหรัฐอย่างทันสมัยจนทำให้พวกเขาเป็นอีกหนึ่งกองกำลังนะครับผมที่ถูกมองว่ามีความพร้อมรบมากที่สุดณตอนนี้เลย
Welcome to my party, we're just getting started.
และอันดับที่หนึ่งของเราเทียบกับอันดับที่สองเนี่ยถือว่าห่างชั้นกันเยอะเลยนะหากเรามองในแง่ของจำนวนอากาศยานและเทคโนโลยีในการพัฒนาย้ำทุกคนนะว่าเกี่ยวกับทางด้านการพัฒนานะครับผมอย่างกองทัพประชาชนจีนมาในจำนวนอากาศยานเนี่ยมากกว่า สามพันสามร้อย ลำเยอะมากซึ่งในจำนวนดังกล่าวนี้แบ่งเป็นเครื่องบินรบมากถึงกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลำและมาแรงแซงทางโค้งนั่นก็คือการมีเครื่องบินรบยุคที่ห้ามากที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกต่อจากสหรัฐมากถึงกว่าสองร้อยลำและแน่นอนนะด้วยจำนวนนี้มันยังถือเป็นอันดับที่หนึ่งในเอเชียไปเลยกับเครื่องบินรบ เจ ยี่สิบ และนอกจากนี้ไม่ใช่แค่ของดีอย่าง เจ ยี่สิบ เท่านั้นปัจจุบันนี้จีนยังมีการพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ห้าและยุคที่หกออกมาตบหน้าสหรัฐและชาติตะวันตกด้วยนะครับผมอย่างในตัวของเครื่องบิน เจ สามสิบห้า เจ ห้าสิบ และ เจ สามสิบหก ตามลำดับอีกทั้งหากเราไปดูขีปนาวุธคู่กายของกองทัพอากาศจีนที่ดีที่สุดมันก็มีพิสัยในการยิงไปได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร อย่างผีลี่ ยี่สิบ ส่วนตัวเนี่ยให้ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยนะครับผมกับความสามารถนี้ ซึ่งมันยังสามารถใช้ในเครื่องบิน เจ ยี่สิบ ได้อีกด้วย ในขณะที่ขีปนาวุธต่อสู้ทางอากาศจากทางฝั่งของสหรัฐนั้นอย่าง แอมแรม เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ มีพิสัยในการโจมตีได้เพียงแค่ตัวเลข หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ทั้งนี้ความสำเร็จของการพัฒนาเทคโนโลยีจากจีนยังไม่จบอยู่เพียงแค่เท่านี้นะในช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง จีนยังมีการขายเครื่องบิน เจ สิบ ให้กับกองทัพปากีสถานได้มากกว่า ยี่สิบห้า ลำ บังกลาเทศ สิบหก ลำ และยังเคยช่วยปากีสถานสร้างเครื่องบินรบ เจ เอส สิบเจ็ด Thunder สุดโด่งดัง และเป็นตัวท็อปของประเทศจนถึงขั้นที่ออกมาเอ่ยปากว่าเครื่องบินรบลำดังกล่าวนั้นดีซะยิ่งกว่าเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ของกองทัพอากาศสหรัฐซะอีกนะ
A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my